วัคซีนอีสุกอีใสหลาย ๆ บ้านก็ถามกันมาเยอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นวัคซีนที่จำเป็นหรือเปล่าสำหรับหมอเกดถือว่าเป็นวัคซีนที่จำเป็นนะคะ ตามตัวชื่อเลยค่ะ ป้องกันการติดเชื้อโรคอีสุกอีใสปกติเจ้าเด็กนะทุกคนจะแนะนำให้ได้รับการฉีดวัคซีนอีสุกอีใสตั้งแต่อายุ 1 ปีค่ะ คุณพ่อคุณแม่เพราะอะไรมีโอกาสได้สัมผัสเชื้อมากขึ้นได้เจอเพื่อนๆที่ป่วยเป็นอีสุกอีใสโรคอีสุกอีใสเป็นโรคใกล้ตัวค่ะ มีไข้ไอน้ำมูกและอาจเกิดผื่นตามตัวได้ มีได้ตั้งแต่ผื่นตุ่มน้ำผื่นตุ่มหนองแล้วก็ผื่นแดงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ บางคนเป็นผื่นทั้งตัวดูน่ากลัวแล้วก็น่ากังวล มีภาวะแทรกซ้อนได้ทำให้เกิดปอดติดเชื้อเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรืออวัยวะอักเสบจนมีการทำงานล้มเหลวได้ ฟังแล้วแอบดูน่ากลัว จริง ๆ แล้วปัจจุบันวัคซีนฉีดกันอย่างแพร่หลายค่ะ ภาวะแทรกซ้อนก็เลยน้อยหมอเกดแนะนำค่ะอยากให้เจ้าตัวน้อยทุกคนฉีดตั้งแต่อายุ 1 ปีเป็นต้นไปค่ะ เว้นระยะห่างจากเข็มแรกไปอย่างน้อย 1 ปีนะคะ แล้วก็ฉีดกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ สามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุขวบครึ่งจนถึงอายุ 4 ขวบเลยนะคะ ในช่วงเข็มที่ 2 ตัววัคซีนฉีดแล้วปลอดภัยมีภาวะแทรกซ้อนน้อย สามารถฉีดคู่กับวัคซีนตัวอื่นได้ เช่นบางบ้านหมอเกดก็จะแนะนำค่ะว่าให้ฉีดคู่กับวัคซีนป้องกันตับอักเสบ A ได้สบายๆ โดยไม่มีไข้และก็ไม่มีอาการผิดปกตินะคะ โดยรวมเป็นวัคซีนที่แนะนำค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจตรงไหน หรือแอบกังวล อยากปรึกษาวัคซีนเสริมสามารถแวะเข้ามาที่คลินิกได้นะคะ เจอหมอเกต หมอตูน หมอเจิน หรือหมอหลิง ก็สามารถปรึกษาใครก็ได้ค่ะ ตัววัคซีนเสริมเจ้าตัวน้อยอย่าพลาดนะ ต้องฉีดให้ครบนะคะทุกคน